คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือ lotto
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องลุงป๊อบการันตีนะครับผมมา คลิปนี้จะมาแชร์หวยพ่อทินนะครับหวยพ่อทินเป็นหวยสูตรคำนวณนะครับถ้าใครเคยตามนะครับผม ก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ หวยพ่อทินนะครับถ้าใครตามใน โลกออนไลน์นะครับก็จะรู้ว่า แกดังใช้ได้นะครับแล้วงวดที่แล้วแกให้ถูกไปตรงๆเลยนะครับบน สี่หก นะครับผมให้ถูกมาตรงๆงวดนี้งวดวันที่หนึ่งธันวาแกให้มาแล้วนะครับผมหวยคำนวณพ่อทินนะครับมีดังนี้นะครับผม ตัวแรกเลยนะครับผมศูนย์เจ็ดนะครับผมศูนย์เจ็ดตัวต่อไปนะครับสองเจ็ดนะครับสองเจ็ด ตัวต่อไปนะครับผมแปดเจ็ดนะครับแปดเจ็ด แปดเจ็ดนี่ก็จะไปชนกับ หวยของหลวงพ่อห้าเจ็ดแปดแล้วก็ชนกับอาจารย์ดุยนะครับผม ตัวต่อไปนะครับสองสี่นะครับสองสี่ ตัวต่อไปนะครับผมห้าสองนะครับห้าสอง ห้าสองก็จะไปชนกับอาจารย์ดุยอีกเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับสองหกนะครับสองหกส่วนสามตัวนะครับพ่อทินคำนวณได้สามแปดเจ็ดนะครับสามแปดเจ็ดก็ใกล้เคียงกับหวย หลวงพ่อห้าเจ็ดแปดอีกเหมือนกันนะครับผมทวนนะครับหวยคำนวณพ่อทินงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับมีศูนย์เจ็ด สองเจ็ด แปดเจ็ด สองสี่ สองห้าแล้วก็สองหกนะครับสามตัวมีสามแปดเจ็ดนะครับผมอ่าครบแล้วนะครับฟังไว้เป็นแนวทางเป็นตัวเลือกนะครับผม เงินเรานะครับไม่จำเป็นต้องซื้อตามทั้งหมดครับเลือกตัวที่ชอบจริงๆนะครับผมเพราะว่าก็หวยก็มีเข้ามีไม่เข้านะครับผมส่วนใครจะถูกไม่ถูกก็ขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาของแต่ละคนนะครับผมเหมือนเดิมครับช่องเราสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่นะครับผมยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภก้อนโตกันในงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณครับ